เล็งพยานตั้งแต่เช้าว่าฉัตตมานพนั้นจะถูกฆ่าตาย พระองค์ก็เลยมาสอนเรื่องสรณะก่อน สอนเรื่องสรณะและศีลให้ฉัตตมานพ ขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงวิธีถึงสรณะ และก็ชี้คุณของสรณะด้วยคำสามคาถาที่ว่าไปเมื่อกี้นี้ สอนวิธีสมาทานสิกขาบทเหล่านั้นด้วย แก่มานพมานพนั้นก็น้อมรับอย่างนี้แล้ว มานพนั้นก็ทบทวนแม้วิธีสมาทานนั้นด้วยดี คือทบทวนทั้งศีลทั้งสรณคมอย่างดี มีใจเลื่อมใสกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์จะไปละ ได้สรณะและศีลจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ไป ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเดินไปตามทางนั้นเอง แม้พระผู้มีพระภาคเจ้ามีพุทธดำริว่า กุศลเพียงเท่านี้ของมานพนี้พอที่จะให้เกิดในเทวโลกแล้วได้เสด็จไปพระวิหารเชตวันอย่างเดิม มานพนั้นก็มีใจเลื่อมใสตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลาย ด้วยความเป็นผู้มีจิตตุบาทเป็นไปว่า คือความเกิดขึ้นของจิตนะ เกิดขึ้นของจิตที่เป็นมหากุศลว่า ข้าพเจ้าถึงสรณะดังนี้โดยกำหนดคุณของพระรัตนตรัย และตั้งอยู่ในศีลทั้งหลายด้วยอธิษฐานศีลห้า ตามนัยยะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วนั่นแล กำลังเดินระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยตามนัยยะนั้นแล พวกโจรก็กรูกันเข้ามาที่หนทาง มานพไม่ใส่ใจในพวกโจรเหล่านั้นเดินระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอย่างเดียว โจรคนหนึ่งยืนซ่อนในระหว่างพุ่มไม้ เอาลูกธนูอาบยาพิษแทงอย่างฉับพลัน ทำให้เขาสิ้นชีวิต แล้วก็ยึดหอกหาปณะหลีกไปพร้อมกับพวกสหายของตน กำลังตามนึกถึงพุทธคุณอย่างดีเลย ถูกฆ่าตาย ถ้าหากว่าสมัยนี้เอ๊ะสงสัยพระพุทธเจ้าไม่ขลังแน่ ใช่ไหมนึกถึงพุทธคุณอยู่น่าจะป้องกันจากอันตรายเหล่านี้ได้ ที่จริงเนี่ยพระพุทธเจ้ารู้แล้วว่าอย่างไงชายคนนี้ก็ต้องตาย พระพุทธเจ้าไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้สัตว์ตายได้นะ เพราะว่าบางคนเนี่ยแค่พ้นหน้าพระพุทธเจ้าปั๊บตายแล้ว ไม่ตายต่อหน้าพระองค์เท่านั้นแหละ แต่ว่าพอออกพ้นหน่อยตาย แต่พระพุทธเจ้าจะช่วยให้เขาไม่ตาย คือหมายความว่าไอ้กายที่เปื่อยเน่าในภพเนี่ยยังไงมันต้องตายอยู่แล้วล่ะ จะเร็วหรือช้าต้องตายแน่หม้อดินที่นายช่างปั้นไว้แล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องแตกจะเร็วหรือช้าเท่านั้นเอง กายของเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้เข้าถึงธรรมที่ไม่ตาย ฝ่ายมานพนั้นทำกาละแล้วตายไปบังเกิดในวิมานทอง30โยชน์ โยชน์หนึ่งก็16กิโลเมตร รวยเลยนะเป็นมหาเศรษฐีในเมืองสวรรค์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเหมือนหลับแล้วตื่นขึ้นจุติดับปฏิสนธิเกิดต่อทันที ปฏิสนธิเกิดเหมือนกับคนหลับแล้วตื่นขึ้น อย่างพระรูปหนึ่งในอัจฉราตสูตร ท่านเดินจงกรมไปลมมันเสียดแทงหน้ามืดล้มตายตรงนั้นน่ะ ปฏิสนธิที่สวรรค์เหมือนกันเหมือนคนหลับแล้วตื่นขึ้นอย่างนั้นแหละ มีนางอัปสร1,000แวดล้อม สมัยก่อนนะศึกษาธรรมะใหม่ๆเนี่ย ฟังดูอย่างนี้มันเกินไป มีผู้หญิงที่ไหนไปแวดล้อมอะไรเป็นพันๆขนาดนั้นแต่ว่าตอนหลังไม่ค่อยสงสัยเลย ไปงานปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ตาม ให้ทานรักษาศีลที่ไหนก็ตาม ผู้ชายอยู่3คนผู้หญิงอยู่หลายร้อยคนอย่างเงี้ย ก็เลยเชื่อเลยว่าใช่ในคัมภีร์ท่านว่าอย่างนั้นจริงๆ ก็เห็นเหตุในปัจจุบันแล้วมันเป็นอย่างนั้น ผู้ชายมีอยู่คน2คนแค่นั้นแหละบางทีมีหัวหน้าทายกมาพาสมาทานศีลอยู่คนเดียว ส่วนมากแล้วชาวเสตพยะชาวอุกถะ และชาวอิจฉานังคละก็ได้ประชุมกัน พอตายคนตายก็ประชุมกันเหมือนกับงานศพไทยๆเรานี่แหละ ฉัตตมานพคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกของเศรษฐี ญาติทางพ่อทางแม่เนี่ยเยอะญาติทางอาจารย์ก็เยอะ คนดีด้วยใครก็อยากมาร่วมบุญกัน ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระดำริว่า เมื่อเราไปฉัตตมานพเทพบุตรจะมาพบเรา เราจะให้เขาผู้มาแล้วกล่าวถึงกรรมที่ได้ทำไว้ ให้ทำผลแห่งกรรมนั้นให้ประจักษ์แล้วเราจักแสดงธรรมมหาชนจักตรัสรู้ธรรมด้วยอาการอย่างนี้ พระองค์เนี่ยปารภเลยหาช่องกำลังคนประชุมกันนั่นแหละ คนเหล่านี้นี่มีอุปนิสัยที่จะได้บรรลุธรรม ตรงไหนที่จะได้บรรลุธรรมไกลขนาดไหนพระองค์ก็จะไป ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยพระองค์วางแผนไว้ก่อนแล้ว วางแผนให้มานพถึงไตรสรณคมสมาทานศีลตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ แล้วพระองค์ก็จะมาสงเคราะห์เดี๋ยวเรื่องประจวบกันพอดีว่า มหาชนก็จักตรัสรู้ธรรมด้วยอาการอย่างนี้ ครั้นมีพระดำริแล้วพร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ก็เสด็จเข้าไปยังประเทศนั้น ประทับนั่งเปล่งพระพุทธรังสีมีวรรณะ6ประการ แผ่รัศมีออกมาเลยว่าพระพุทธเจ้ามาแล้วณโคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ครั้งนั้นแม้ฉัตตมานพเทพบุตร ตรวจดูสมบัติของตนทบทวนเหตุแห่งสมบัตินั้น เกิดมาหลับตื่นขึ้นมาเป็นเทพบุตรรูปงามมีทรัพย์มาก กระทำประเทศแห่งป่านั้นทั้งหมดให้มีแสงเป็นอันเดียวกันมาพร้อมกับวิมาน เคลื่อนวิมานมาด้วยเลยลงมาจากวิมานปรากฏองค์ให้พร้อมด้วยบริวารหมู่ใหญ่ เข้าไปหมอบถวายบังคมด้วยพระเศียรเกล้าแทบบาทพระยุคลของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วยืนประคองอัญชลีอยู่ มหาชนเห็นดังนั้นจึงประหลาดอัศจรรย์ว่านี่ใครหนอ เทวดาหรือพรหมพากันแวดล้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อจะทรงทำบุญกรรมที่เทพบุตรนั้นกระทำไว้ให้ปรากฏ จึงตรัสถามเทพบุตรนั้นว่า พระอาทิตย์ในท้องฟ้าก็ไม่สว่าง พระจันทร์ก็ไม่สว่าง ดาวฤกษ์ผุสะก็ไม่สว่างเหมือนวิมานนี้ มีรัศมีสว่างมากไม่มีที่เปรียบ รัศมีของวิมานเนี่ยสว่างกว่าดวงอาทิตย์อีก ท่านเป็นใครจากดาวดึงส์มาสู่แผ่นดินรัศมีเกิน20โยชน์ตัดรังสีพระอาทิตย์และทำกลางคืนให้เป็นเหมือนกลางวัน วิมานของท่านนั้นงามบริสุทธิ์ผุดผ่องมีดอกปทุมมากมีดอกบุญทริกงามเกลื่อนกลาดไปด้วยดอกไม้ทั้งหลายงามไม่น้อย คลุมด้วยตาข่ายทองที่ปราศจากละอองธุลีสว่างอยู่ในอากาศเหมือนดวงอาทิตย์ วิมานของท่านบริบูรณ์ด้วยเหล่าอัปสรผู้ทรงผ้าแดงและผ้าเหลืองหอมตลบไปด้วยกฤษณาประยงและจันทร์ มีองค์และผิวพรรณเปล่งปลั่งดังทองเหมือนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวทั้งหลาย ทวยเทพบุตรและเทพธิดาในวิมานนี้มีมากประหลาดหลากวรรณะมีอาภรณ์เครื่องประดับด้วยดอกไม้มีใจดีมีกรองทองนุ่งห่มด้วยอาภรณ์ที่เป็นทอง โชยกลิ่นหอมไปตามลม นี้เป็นวิบากแห่งการสำรวมอะไร สำรวมก็คือสังวรนั่นเอง สิ่งเหล่านี้มาด้วยผลของบุญบุญที่ทำให้ท่านเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นบุญชนิดไหน ท่านเกิดในวิมานนี้ด้วยผลแห่งกุศลกรรมอะไร และท่านได้วิมานนี้โดยวิธีใด ท่านถูกเราถามแล้วเชิญบอกตามสมควรแก่วิธีนั้นเถิด ลำดับนั้นเทพบุตรก็ได้พยากรณ์ด้วยคาถาเหล่านี้ว่า พระศาสดา เสด็จมาพบมานพในทางนี้ก็คือเล่าย้อนให้ฟัง คำว่าศาสดานี่ก็คือมาจากครูก็คือผู้สอน พระศาสดานี่แปลว่าผู้สอนในประโยชน์สามอย่างประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าประโยชน์ในพระนิพพานหรือว่าเป็นผู้สอนในอัตถประโยชน์ ประโยชน์ตนสอนประโยชน์ผู้อื่นสุดท้ายสอนประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้สั่งสอนสัตว์ทั้งหลายให้เข้าถึงประโยชน์ พระองค์นั้นเสด็จมาพบมานพในทางนี้ด้วยพระองค์เอง เมื่อทรงอนุเคราะห์ได้ตรัสสอนแล้วฉัตตมานพฟังธรรมของพระองค์ผู้เป็นรัตนะอันประเสริฐ คำว่ารัตนะนี้แปลว่าแก้วหรือว่าเครื่องปลาบปลื้มใจ พระพุทธเจ้านั้นเป็นเครื่องปลื้มใจที่ประเสริฐที่สุดในบรรดารัตนะทั้งหมด ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง รัตนะอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกหรือแม้กระทั่งในสวรรค์ด้วย รัตนะที่เสมอด้วยพุทธรัตนะไม่มี ด้วยสัจจะนี้ว่าขอความสวัสดีจงมี พระองค์นั้นเป็นรัตนะอันประเสริฐ ฉัตตมานพนี่ได้ฟังธรรมของพระองค์ แล้วก็ได้กราบทูลว่า ข้าพระองค์จักกระทำตามพระองค์ตรัสสอนว่าเธอจงเข้าถึงพระชินวรผู้ประเสริฐทั้งพระธรรมและภิกษุสงฆ์เป็นสรณะ พระองค์ทรงสอนว่าให้เธอจงเข้าถึงพระชินวร ชินวรเนี่ยก็คือชินะบวกวระ ชินะแปลว่าชนะวระแปลว่าประเสริฐชนะชนะอะไร พระองค์ผู้ชนะมารทั้งห้า มารทั้งห้าคือหนึ่งกิเลสมารพระองค์เนี่ยชนะได้เด็ดขาดเลยกิเลสมาร สองอภิสังขารมารสังขารคือบุญบาป สามเทวบุตรมาร พยามารนั่นเองพยามารที่เป็นเทพบุตรแล้วก็สี่ขันธมาร มารคือขันธ์ห้าแล้วก็สุดท้ายมัจจุมารก็คือความตาย ที่พระองค์ชนะความตายก็คือเพราะพระองค์ชนะความเกิดพระองค์ไม่เกิดก็ไม่ต้องตาย คำว่ามารนี่แปลว่าผู้ฆ่ามาระนี่แปลว่าผู้ฆ่า มารนี่มีอยู่ห้าอย่างนะ พระองค์เนี่ยเป็นผู้ชนะมารทั้งห้าอย่างประเสริฐตัดกิเลสตัดอนุสัยตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเกลี้ยง และพระธรรมหรือว่าธรรมะแปลว่าทรงไว้ซึ่งผู้ปฏิบัติตามไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่ว หรือว่าทรงไว้ซึ่งผู้ปฏิบัติไม่ให้ไปสู่อบายทุคติวินิบาต ธรรมะอย่างนี้จึงจะเป็นสรณะได้ ถ้าธรรมะว่าสภาวะธรรมทั้งหลายแข็งก็เป็นสภาวะเอาเป็นสรณะได้ไหม สมมตินะจับแข็งหรือกระทบเก้าอี้แข็งเนี่ยถามว่าแข็งอย่างนี้เอาเป็นสรณะได้ไหม แต่ความรู้ในเรื่องแข็งนี่เอาเป็นสรณะได้ไหม ได้คำสอนที่ตรัสสอนเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดเอาเป็นสรณะได้ พระธรรมก็คือ ทบทวนสภาวะที่เป็นธรรมะคือหนึ่ง พระปริยัติธรรมอริยมรรคอริยผล นิพพานนี่ชื่อว่าธรรมะที่เป็นสรณะ ธรรมะที่เป็นสรณะจริงๆมีอยู่สภาวะธรรมได้สี่ประการ ต่อไปภิกษุสงฆ์ภิกษุสงฆ์ก็คือใคร หมู่ชนผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและทิฏฐิ ศีลนี่ได้แก่อะไรศีลได้แก่จาตุปริสุทธิศีลความบริสุทธิ์ของศีลสี่ประการ หมู่ชนที่สมบูรณ์ด้วยความบริสุทธิ์แห่งศีลคือความสังวรทางกายทางวาจาทั้งสี่ประการ หนึ่งปาติโมกขสังวรศีลตามสมควรแก่เพศและฐานะ สองอินทรีย์สังวรศีล ความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้เป็นบาปเป็นอกุศล สามปัจจยสานิสิตศีลการพิจารณาปัจจัยสี่ สุดท้ายอาชีวะปาริสุทธิศีลการเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตได้ปัจจัยสี่ได้โดยถูกธรรมไม่ผิดธรรมมาอย่างนี้เรียกว่า อาชีวะปาริสุทธิศีล เนี่ยเรียกว่ามีศีลมารยาททางกายทางวาจาเนี่ยสม่ำเสมอกันหมด แต่มีความหลากหลายไม่ใช่ว่าทุกคนพูดเหมือนกันนะไม่ใช่อย่างนั้นคำว่าศีลก็คือวินัยเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ผู้มีทิฏฐิเสมอกัน ทิฏฐิในที่นี้หมายถึงสัมมาทิฏฐิ เสมอกันด้วยสัมมาทิฏฐิก็คือสัมมาทิฏฐิที่หนึ่ง กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ มีความเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมคล้ายกัน แต่ความสามารถแตกต่างกันนะแต่ว่ามีความเชื่อมั่นในหลักกรรมเหมือนกันหมด สองวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิมีความรู้เรื่องขันธ์เรื่องธาตุเรื่องอายตนะเหมือนกัน เรียนเหมือนกันแต่ว่าฉลาดเท่ากันหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรียนเรื่องวิปัสสนาภูมิเหมือนกัน มัคคะสัมมาทิฏฐิ ท่านมีอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเหมือนกัน แต่บางท่านเป็นโสดาปัตติมรรคบางท่านเป็นสกทาคามีมรรคบางท่านเป็นอนาคามีมรรคบางท่านเป็นอรหัตตมรรคบางท่านอรหัตตมรรคแบบสุขาวิปัสสก บางท่านอรหัตตมรรคแบบ เตวิชาวิชาสามบางท่านเป็นอรหัตตมรรคแบบ ปฏิสัมภิทาสี่หรืออภิญญาหก ไม่เหมือนกันแต่ว่ามีมรรคเหมือนกัน พระอริยสงฆ์เหล่านี้ผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและทิฏฐิ ท่านเหล่านี้แหละเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าท่านเหล่านี้เป็นผู้แสดงธรรม ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลและทิฏฐิอย่างนี้เนี่ยชื่อว่า พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เหมือนกันโอ้โหเห็นพระเมากลางถนนเนี่ยว่าโอ้ยพระสงฆ์เราเนี่ยทำไมเสียหายอย่างนี้ ร้องไห้เลยไงถามว่าอย่างนั้นนี่เอามาเป็นสรณะได้เหรอท่านยังจะเอาตัวท่านไม่รอดเลยอ่ะท่านให้มาเราพึ่งท่านเนี่ยหน้ามืดนะ ท่านช่วยเราไม่ไหวเนี่ยท่านเองก็ช่วยตัวเองให้มันรอดเถอะ ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมเหล่านี้นะจึงจะเป็นสรณะถามว่าเหมือนกับข่าวหนังสือพิมพ์ออกมาทุกวันโอ้โหภิกษุสงฆ์รูปนี้อันนี้พูดไม่ถูกนะ เราจึงให้แยกว่าบุคคลก็คือบุคคลบางทีหนังสือพิมพ์ก็พูดดีนะอารัชชีเลยใช้คำต้นๆว่าอารัชชีอย่างถ้าเงี้ยถูกต้องเลย เพราะเป็นบุคคลที่ขาดหิริและโอตตัปปะ อารัชชีก็มาจากผู้ไม่อายต่อชั่วไม่กลัวต่อบาปเมื่อกี้เนี่ยท่านใช้คำว่าภาละธรรมา ภิกษุบุคคลเนี่ยเป็นพาลก็มีเป็นบัณฑิตก็มี ส่วนที่เป็นบัณฑิตนั้นที่เป็นพระอริยบุคคลก็มี ผู้ที่เป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นนั่นแหละเราจึงควรเอาท่านมาเป็นสรณะมาเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้านี่ก็สอนให้ฉัตตมานพเนี่ยถึงสรณะอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้คือพระพุทธเจ้ามาถามว่าดูก่อนมานพเธอรู้จักสรณะไหม ทีแรกข้าพระองค์บอกว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว นี่เรียกว่าทั้งหมดนี้เป็นสรณะนะ พระองค์ตรัสสอนว่าจงอย่าฆ่าสัตว์อย่าประพฤติกรรมไม่สะอาดต่างๆผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่สรรเสริญความไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลายเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียวพระองค์สอนถึงสรณะและก็สอนเรื่องศีลต่อไปเลย เพราะว่าการฆ่าสัตว์นั้นชื่อว่าเป็นการประพฤติที่ไม่สะอาด แล้วการฆ่าอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยใครก็อยากปกปิดไว้ทั้งนั้นใช่ไหมของไม่สะอาดส่วนใหญ่แล้วก็อยากปกปิดกันการฆ่าสัตว์นั้น เป็นเรื่องที่บัณฑิตหรือผู้มีปัญญาทั้งหลายเขาตำหนิตลอดเวลาไม่ว่าในการไหนๆเลย ในอดีตการบัณฑิตทั้งหลายเขาก็ตำหนิการฆ่าในปัจจุบันนี้บัณฑิตทั้งหลายก็ตำหนิการฆ่าในอนาคตอีกต่อไปบัณฑิตทั้งหลายก็ตำหนิการฆ่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการฆ่าอย่างนั้นจงเป็นผู้สังวรด้วยศีลสังวรปิดกั้นไม่ฆ่า พระองค์ตรัสสอนว่าอย่าเป็นผู้มีความสำคัญของที่เจ้าของมิได้ให้แม้ที่ชนอื่นรักษาไว้ว่าเป็นของควรถือเอา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่าอย่าได้ล่วงเกินภริยาของคนอื่นที่คนอื่นรักษานั่นเป็นสิ่งที่ไม่ประเสริฐ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่าอย่าได้กล่าวเรื่องจริงเป็นเท็จ ผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่สรรเสริญมุสาวาทเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่าจงงดเว้นจากน้ำเมาเป็นเครื่องให้คนปราศจากสัญญา หมดสัญญาเลยถ้าเมาแล้วเนี่ย สัญญาในที่นี้ก็คือเช่นธรรมสัญญาอะไรเป็นบุญเป็นบาปน้ำเมาเข้าไปแล้วธรรมสัญญาเหล่านี้ก็หายไป หรือว่าโลกสัญญาก็หายด้วยโลกสัญญาก็คือความเป็นพี่เป็นน้องเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาคนเมาไปแล้วเนี่ยโลกสัญญาเหล่านี้ก็หมดไปเพราะฉะนั้น จงงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาซึ่ง เป็นเครื่องให้คนปราศจากสัญญานั้นทั้งหมด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้ แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว ข้าพระองค์นั้นถือเอาสิกขาบทห้าในศาสนานี้ปฏิบัติในธรรมะของพระตถาคต ได้ไปยังทางสองแพร่งท่ามกลางพวกโจร พวกโจรเหล่านั้นฆ่าข้าพระองค์ที่ทางนั้นเพราะโภคะเป็นเหตุ กำลังรับศีลมาดีๆเลยก็ถูกฆ่าตาย ข้าพระองค์นั้นระลึกถึงกุศลนี้เพียงเท่านี้ คำถามที่พระพุทธเจ้าถามว่า วิมานทั้งหมดเหล่านี้ท่านได้แต่ใดมาทำบุญอะไรมาเหรอก็บอกว่าได้มาจากการสมาทาน สรณะการถึงสรณะและสมาทานศีล กุศลอื่นนอกจากนั้นของข้าพระองค์ไม่มี อย่าลืมนะว่ามานพคนนั้นเจริญกุศลจิตในเวลาใกล้ตาย เวลาใกล้ตายก็นึกถึงสรณะและศีล บุคคลที่มีจิตผ่องใสใกล้จะตายแล้วเป็นไง จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขาบุคคลเมื่อจิตไม่เศร้าหมอง อสังกิลิถะเนี่ยแปลว่าไม่เศร้าหมองจิตที่ไม่เศร้าหมองสุคติก็หวังได้ ด้วยกรรมอันสุจริตนั้นข้าพระองค์จึงเกิดในหมู่เทวดาชั้นไตรทิพย์ไตรทิพย์ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พรั่งพร้อมด้วยสิ่งที่น่าปรารถนา ขอพระองค์โปรดดูวิบากแห่งการสำรวมชั่วขณะชั่วครู่หนึ่ง ด้วยการปฏิบัติธรรมตามสมควรคือการปฏิบัติธรรมสมควรแก่สรณะและศีล ซึ่งเหมือนรุ่งเรืองอยู่ด้วยยศ คนเป็นอันมากผู้มีกรรมอันต่ำทรามเพ่งดูข้าพระองค์ ก็นึกกระยิมใครเห็นแล้วก็โอ้โหยิ้มเลยเห็นคนมีบุญเนี่ยส่วนใหญ่จะยิ้มทั้งนั้นแหละถ้าในหลวงมาเนี่ยพวกเราเนี่ยยิ้มเลย ถ้าคนมีบุญเนี่ยคนเห็นแล้วยิ้มเลยถ้าคนมีบาปนะมาทำไมก็ไม่รู้ สมมติว่าลองดูนะถ้าคนเดินมาเนี่ยเรารู้สึกชื่นใจถ้าหมาเดินมาดูสิ ถ้าหมาตัวดูๆหน่อยนะมาไงเนี่ย ถ้าผู้ที่มีตราบาปติดตัวมาด้วยเนี่ยคนจะรังเกียจแต่ถ้าคนมีแต่ตราบุญติดตามมาใครก็อยากพบใครก็อยากเห็น โปรดดูเถิดข้าพระองค์ถึงสุคติและถึงความสุขด้วยเทศนาเล็กน้อย ก็เหล่าสัตว์ผู้ที่ฟังธรรมของพระองค์ติดต่อกันเหล่านั้นเห็นทีจะสัมผัสพระนิพพานอันเป็นแดนเกษมเป็นแน่